สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องPLOYPAPASค่ะ คืองี้ทุกคนข้างหลังอาจจะดูแปลกนิดนึงนะคะเพราะว่าถ่ายคลิปไว้ช่วงนี้งานแบบดองไว้เยอะมากนะคะก็กำลังพยายามเคลียร์งานอยู่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่มีลง YouTube นะตอนนี้ก็คือสายแล้วด้วยก็ปล่อยไปก่อนเนาะ <laughs> เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันลุคนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันค่ะตัวแรกนะคะเดี๋ยวเรามาใช้เป็น primer จาก Cute Press นะคะอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะคะทุกคนที่เราได้ลองใช้แล้วมันเลิศนะเลิศเลยล่ะทุกคนแบบเนื้อมันจะมีความบางเบานะคะแล้วก็จะมีความแบบเบลอผิวได้ค่อนข้างสวยมากๆด้วยนะคะทุกคนเราก็ลงให้ทั่วเลยเขาจะมีความเป็นซิลิโคนนิดนึงนะคะเนื้อจะนุ่มๆเนียนๆผิวนุ่มมากนะทุกคนเวลาทาลิปส้มนะคะของ Pink Fat เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน O02 นะคะวันนี้เราจะมาป้ายยาด้วยค่ะทุกคนรอดูเลยว่าจะป้ายอะไร เกลี่ยนะคะวันนี้นะคะก็จะใช้เป็น ลาเนจ นะคะตัว Neo นะคะทุกคนแกะใหม่ๆจริงๆเราเคยใช้แล้วนะคะเบอร์23นี่แหละแต่ว่าอยากใช้อีกใหม่แกะกล่องดูมี refill ให้ด้วยนะคะทุกคนแต่เขาว่าสีตัวเขาว่าน่าจะเหมาะกับเบอร์25มากกว่านะคะเท่าที่ไป test มาแต่ว่าสั่ง23มาเพราะว่าอยากเป็นสาวเกาหลีไง <laughs> เคยใช้ปกปิดอยู่ช่วงนึงนะคะถามว่าปิดเลิศไหมก็เลิศอยู่พับก็จะแบบนี้เลยนะคะทุกคนเขาจะมีรูระบายอากาศนะคะนี่พับนุ่มมาก นี่นะสีเบอร์23นะคะก็จะประมาณนี้ ก็ได้แหละทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะกด1กด2เอาสิปิดแน่นมาก สีก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนถามว่าพอดีผิวคุณไหมก็พอดีนะคะแต่ว่าถ้าแบบอยากปกปิดมากกว่าเดิมอะก็คือเลือกแค่พอดีเลยหรือไม่ก็เข้มกว่าสักนิดนึงนะคะที่บอกไปตลอดนะทุกคนว่าใครมีรอยนะคะก็คือลงลิปส้มไปก่อนเลยเพื่อให้ความส้มมันเนาะไปตัดเฉดของรอยดำไปก่อนมันจะได้กลบได้เนียนมากขึ้นพับแบบนี้มันน่าจะเก็บรองพื้นเนื้อ cushion ได้ดีมันจะมีความเป็นแบบพับเหมือนฟองน้ำนุ่มๆอะ ทุกคนดูเนียนนะเนียนจริงอะดูอีกข้างสมมติเขาจะเห็นคนที่แบบว่าลง cushion นะเขาจะแบบปาดอะทุกคน ปาดปาดปาดแต่เหมือนได้งานผิวกว่าเราแบบความตืบเราเนาะมันไม่ได้ไงนี่ก็ตบไปเลยนะคะใครจะปาดก็ปาดเลยใครจะตบก็ตบได้ใครตบก็ได้งานผิวนะทุกคนผิวตืบอะอุ้ยลอยไหมเนี่ยลอยหรือเปล่าก็ลอยอยู่นะถ้าเราซื้ออะไรมาผิดอะผิดมาผิดเบอร์อะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถลงพวก contour หรือแป้งนะคะที่มันพอดีผิวเราอะมันก็จะช่วยหักล้างกันได้นะคะลงคอด้วยนะคะก็ช่วยได้อีกลงหูนะหู ป่ะเดี๋ยวเราไปลงแป้งกันส่วนแป้งก็จะใช้เป็น ลาเนจ เหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น Neo Essential นะคะ Blurring Finish Powder ก็เป็นแป้งเบลอผิวนะคะสำหรับ ลาเนจ ก็คือมีความแบบโลกอนาคตอะว้ายพับน่ารักมากพับแบบเป็นผ้าเลยอะทุกคน มีความนุ่มฟูข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม ทะลักออกมาเลย <laughs> แต่แป้งเขามีความเนื้อละเอียดมากๆนะคะถ้าเรากดปุ๊บใช่ป่ะทุกคนแป้งก็จะโผล่ออกมาแล้วก็ตบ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 บริเวณผิวหน้าเราเลยนะคะใครชอบแป้งเนื้อละเอียดนะคะเขาว่าลาเนจตัวนี้คือเลิศเพราะละเอียดมากจริงละเอียดแบบยิบอะทุกคนใครที่หน้ามันนะคะอยากให้หน้าดูแบบว่าอยู่ทั้งวันอะไรเงี้ยทุกคนเขาว่าตัวนี้น่าจะเอาอยู่นะด้วยความที่เนื้อเขาละเอียดมากๆนะคะน่าจะคุมมันได้ค่อนข้างดีแหละคุมมันเนื้อละเอียดนะคะผิวสวยความจึ้งอะทุกคนเขาว่าก็เลิศลง cushion ทับอีกรอบนึงนะคะเพื่อให้มันปกปิดเพิ่มเติมแต่ว่าลงแป้งไปนิดเดียวพอนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นคราบนะคะความที่เราไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เนาะเราก็ต้องมา build cushion เอา contour นะคะเดี๋ยวเราใช้เป็น palette ตาของ 4U2 นะคะเบอร์ 15 จิ้มไปเลยมีคนถามหาพิกัดแปรงนะคะทุกคนอันนี้ของบัตรสตูดิโอนะคะซื้อในแอปส้มนะทุกคนก็เดี๋ยวเขาแปะพิกัดไว้ให้ก็ได้เผื่อใครแบบอยากได้นะคะเราซื้อเป็นเซต12 ชิ้นนะทุกคนมันก็จะแบบครบจบ palette ตานะคะอันนี้ของ Q p a g e นะคะเบอร์ 4 สวยมากทุกคนดูมี blush on ให้ด้วยนะคะอันนี้คือแบบครบจบเกินแล้วก็จะทาสีอ่อนก่อนนะลงทั่วเปลือกตาค่ะ วันนี้แต่งลุคอะไร ไม่มีมาแต่งหน้า everyday look ไงที่แบบแต่งประจำเอามาแบบว่าลงตรงจมูกด้วยนะคะมันจะได้แบบ smooth กันรับกัน แล้วก็เปลี่ยนแปรงนะคะเป็นหัวเล็กนะ หัวเล็กแบบฟูจิกสีน้ำตาลนะคะคัดเบ้างัดขึ้นไปเลยทุกคนเบ้าอยู่ตรงไหนงัดตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็จิกสีนั้นแหละเอามาลงตาด้วยจิกแล้วก็ดูตรง dolly เอาเราใช่ป่ะแล้วก็มาลงใต้ตาแต่ว่าเปลี่ยนแปลงให้เล็กกว่าเดิมก็ได้นะคะอย่างเขาเป็นคนที่แบบตาค่อนข้างแบบปูดมากอะทุกคนมันมีความเป็นตาปูดอะรู้จักนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายปะแปลกมาก <laughs> แล้วก็ glitter สีส้มนะคะลงที่หัวตาแต่ shimmer เขาพุ่งมากมันวิงแบบ นู่นนะเห็นไปสับบ้านเจ็ดบ้านแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ใช้สีปัดแก้มอันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งที่แบบอยากแนะนำมากๆสวยมากแก้มนะคะบอกไปเมื่อข้างต้นก็คือนี่เลยทุกคน BNB เบอร์ 1คือเปิดมาทุกคนมันรู้สึกส้มอ่อนๆพีชๆนะคะละมุนละมุนยังไงสวยมากอะหน้าดูหวานอะปกติส้มอะหน้ามันจะทำให้ดูแบบว่าดูคมขึ้นดูชัดขึ้น คิ้วนะคะเขาก็จะใช้ตัวคิ้วเพสเมื่อกี้นะสีน้ำตาลเข้มนะคะจิกไปเลยแล้วก็วาดคิ้วเริ่มจากนี่เลยท้องคิ้วนะคะลากให้มันเป็นเส้นคมๆแล้วก็ด้านบนนะคะเอามาประกบกันแล้วก็ตรงนี้โปงคิ้วข้างบนวาดให้มันเชื่อมกันนะคะแล้วก็ถมก่อนเลย แล้วก็เอาเศษๆนะคะมาอยู่ตรงหัวคิ้วนะธรรมชาติธรรมชาติอายไลเนอร์นะคะเราก็จะใช้เป็นของจีนนะคะทุกคน เพิ่มความหวานให้ตานะคะทุกคนก็ <laughs> สูตรเดิมเมื่อกี้นะคะนี่จิกใหม่ทุกคนแล้วก็มาลงใต้ตานะคะตรงหางตาข้างล่าง เพิ่มความหวานเพิ่มความโตให้ตาสาวเวียดนามอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเลิกฮิตยัง แต่ว่าเราเพิ่งมาชอบทำนะคะ คือแทบจะขาดไม่ได้เลยเนี่ยแล้วก็ dolly eye นะคะ ให้มันไปรับกับตัวหางตาด้านล่างเมื่อกี้ที่เราทำ เมื่อกี้เอาไฮไลท์มาป้ายใต้ตานะคะ ไฮไลท์ที่จะใช้ก็คือเป็น 4U2 นะคะทุกคนอันนี้เบอร์ 2 เราลงใต้ตาไปนะคะ เป็น dolly eye แล้วก็มาทำตรงไฮไลท์จมูก แล้วก็สันนะคะ แล้วก็ลงปากนิดนึง ตรงโหนกแก้มหน่อยนึง หัวตาหน่อย เป็นไงคะ รู้แล้วได้ลุคแล้วทุกคนวันนี้คือลุคส้มนะ แต่งหน้าโทนส้ม ส้มไหม มาค่ะ แล้วก็ทาปากนะคะ อันนี้จะเป็น Etude นะคะทุกคนรุ่น Fixing เบอร์ 06 นะคะ Soft Walnut สวยมากนะ เคยลองแล้ว คือแค่นี้ก็สวยแล้ว ยังไม่ได้ทาเลยแต่สวยเลย เฮ้ยทุกคน ดูดิ สวยมาก ข้างบนเราเบอร์ฟุ้งๆพอนะคะ ไม่ต้องลงเข้ม ไปเข้มตรงนี้ ข้างในกระจับ รุ่นนี้ติดทนมากนะทุกคน ลองไปใช้ดูนะคะ ติดทนมากจริง สวยมากอ่ะโอ้มันสวยมากจริง ใส่ขนตานะคะนี้ใช้ของ Gino McCray นะคะดัดไปก่อน เอาให้ชิดโคนนะคะ แล้วก็กดปุ๊บ งัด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 ค่อยๆอย่างเงี้ยทุกคน ค่อยๆงัดขึ้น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 แต่ว่าอย่าแรงเกินเดี๋ยวน้องหลุดมาทั้งยวง วันนี้เราจะมาจับช่อขนตาด้วยนะคะ มัสคาร่านะคะ เดี๋ยวใช้ของ Maybelline นะคะ รุ่นนี้เลยปัดไปก่อนนะคะหนึ่งรอบถ้วน ปัดให้น้องยาวขึ้นมาก่อน แต่รุ่นนี้น้องยาวมากนะทุกคนดูดิ เห็นความแตกต่างปะนี่มาเดี๋ยวเรามาจับช่อกันนะคะถ้าเราจับช่อก็คือนี่ค่ะ หยิบอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาแหนบนะคะ หยิบน้องนิดนึง เขาจะเริ่มจากหางก่อนนะคะ ก็จับช่อหนึ่งบีบงัดขึ้น บีบแล้วดึงขึ้นนะคะ อย่าดึงแรงทุกคนเดี๋ยวน้องหลุด ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ เราก็จะได้ขนตาแบบนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำด้วยนะคะ ทุกคนก็คือตัวลาเนจนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะที่เขาใช้นะคะก็จะเป็น 23N1 นะคะ แล้วก็แป้งนะคะ คือตอนนี้ลาเนจเขามีโปร 11 11 นะคะ ใครที่แบบว่าอยากช็อปนักช็อปนะคะ ทุกคนซื้อ 1 ชิ้นทุกได้ของแถมจุกๆเลยจะให้ดูของแถมว่ามีอะไรกันบ้าง ทุกคนของแถมเยอะมากค่ะ เห็นปะทุกคนซื้อแค่ 1 ชิ้นใช่ปะทุกคนได้ไปหมดนี้เลย ซื้อ 1 ได้ 10 ลาเนจก็คือเล่นใหญ่ไฟกระพริบค่ะ คือมันมีโปรอีกเยอะเลยค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นโปรนี้ โปรนี้ โปรนี้ โปรนี้อ่ะทุกคนสามารถเข้าไปดูในช่องของลาเนจได้นะคะ เดี๋ยวเขาแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ไปดูว่าเฮ้ยทุกคนอยากได้อะไรก็ซื้ออันนั้นเพราะว่าของแถมที่ได้ก็คือตามรูปที่ลาเนจขึ้นเลยนะคะ บอกเลยว่าจุกมากเล่นใหญ่เวอร์นะคะไปเดี๋ยวเราไปทำผมนะคะแล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันค่ะ นี่ก็คือ finish look นะคะทุกคนนี่เป็นงานผิวก็คือสวยเวอร์สวยมากอะแบบหลงรักตัวเอง ใครที่ดูจนจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะคะทุกคนใครอยากได้ลุคไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ บ๊ายบายค่ะ